สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเตือนใจชาแนลอีกเช่นเก่า เช่นเดิม และก็เช่นเคยนะคะ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ ไปเติมของเข้าร้านเนาะค่ะ ก็เว้าภาษาท้องถิ่นแล้วก็ภาษากลางปะปนกันไปนะคะ เติมของเข้าร้านนี่ก็บ่หลายปานใดเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ล่ะ เพราะว่ามื้อนั้นเฮาก็ไปมาแล้ว นี่ก็มาเติมของเข้าร้านอยู่บ้านพี่สาวค่ะ พี่สาวเพิ่นก็เป็นเถ้าแก่ขายส่งเนาะ ก็มีหลากหลายสินค้าเพิ่นก็ได้ เลือกมาเลือกไปเลือกไปเลือกมา ย่างอ้อมหน้าอ้อมหลังนะคะ แต่ว่าที่จริงๆ แล้วอะสินค้าก็ขาดเยอะมากมายอยู่ แต่ว่าเฮาบ่มีทุนทรัพย์ในการไปซื้อเพิ่นเนาะ เฮาก็เลือกเอาเฉพาะอันใดที่ขาดเบอร์จริงๆ เฮาก็จั่งเลือกเอา ก่อนจะไปตลาดนัดนะคะ นี่ก็จะแวะสักก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีตลาดนัดรอบบ่าย ก็มาเร็วแน่เนาะค่ะ เพื่อมาเติมของมาซื้อของเข้าร้านเฮา ก็เลือกได้พอประมาณหลายเติบแล้วล่ะค่ะ ก็พาเพื่อนๆ ชมบรรยากาศภายในร้านว่ามีสินค้าหลากหลายบ่ เตือนใจก็บ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งครบทั้งหมดเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังมื้อใดที่บ่ฟ้าว เตือนใจก็จะพาชมสินค้าในร้านนี้หลายกว่าเก่า ใช้เวลาหลายกว่าเก่าแน่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ฟ้าวไปตลาดนัด ก็เลยเลือกเอาสินค้าแบบฟ้าวๆ อีกคือเก่าเนาะค่ะ ในการไปค้าไปขายก็มีเวลา จำกัดเวลาเนาะค่ะ ก็เลยจะฟ้าวรีบเร่งในการทำงานแน่ค่ะมื้อนี้ ก็ร้านของพี่สาวก็มีรองเท้านักเรียนนำเนาะค่ะ เตือนใจก็มาเติมรองเท้านักเรียน เติมเฉพาะเบอร์ที่ขาดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ขายไปประมาณสองคู่ เฮาก็เติมสองคู่ ที่จริงแล้วก็บ่ได้เติมสองคู่หรอกเนาะค่ะ ก็สิเติมประมาณหกคู่ เอาเพิ่มอีกอย่างละคู่เนาะค่ะ เพื่อมีลูกค้ามาพร้อมกันจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มไซส์อีกหลายแน่เนาะค่ะ รองเท้านักเรียนก็มีครบทุกแบบทุกไซส์ทุกขนาด ก็หลากหลายคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเตือนใจขายรองเท้านักเรียนนำเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นกะบ่อยากเดินทางเข้าเมืองจั่งซี้ ก็ซื้อนำตลาดนัดชุมชนนำบ้านเฮา เตือนใจก็เอาไปบริการให้ลูกค้าถึงที่เลยเนาะค่ะ เพราะว่าเตือนใจก็ติดรถไปนำเพื่อลูกค้าถาม บางคนเพิ่นก็อยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่จั่งซี้ เพิ่นก็บ่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาในเมืองเนาะค่ะ เพราะว่าเตือนใจก็ขาย ก็เลยติดใส่รถออกไปพร้อม เตือนใจก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดมา 23 ปี ถือว่าดนนานพอสมควรเนาะค่ะ 23 ปีกะในเป็นแบบว่าเป็นของเจ้าของ กิจการเจ้าของเองเนาะค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ ม.1 ถึง ม.6 กะเตือนใจกะเป็น กะซอยพี่สาวขายเสื้อผ้าเนาะค่ะ ซอยเพิ่นไปอยู่นำเพิ่นเนาะ เรียนจนจบ ม.6 เพราะว่าเฮาก็ได้ ก็แบบว่าเฮาคุ้นเคยคุ้นชินกับการเป็นแม่ค้ามาตลอดระยะเวลายาวนานเนาะค่ะ ตอนเป็นนักเรียนเฮาก็ค้าขายเป็นเด้ หัดค้าหัดขายแต่เล็กแต่น้อยเพิ่นว่า หัดเรียนรู้ไว้เนาะค่ะ เฮาได้สินค้าครบเรียบร้อย เพิ่นก็สิคิดเงินพร้อมใส่ถุงให้เฮาครบเรียบร้อยแล้ว ได้สินค้าที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็พร้อมเดินทางไปค้าไปขาย ไปตลาดนัดกันเลยเนาะค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ไปตลาดนัดขายของไกลบ้านแน่ค่ะ อยู่สว่างวีระวงศ์ค่ะ ตลาดนัดทุกวันจันทร์นะคะ บางทีอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนขึ้นมาแน่ เตือนใจก็ขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเตือนใจพากย์เสียงอยู่หน้ารถอยู่ที่ตลาดนัดนะคะมื้อนี้ ถึงตลาดนัดแล้ว เตือนใจก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้า สวัสดีมีความสุขทุกๆ ท่านจ้า ฮอดตลาดนัดแล้วก็จะกางเต็นท์เลยเนาะค่ะ